อ้าวทำไมหลับตาล่ะ ทำไมหลับตาคะ ไม่หลับตาคะ <laughs> ทำไมหลับตาคะ โอ้โห สองพ่อลูก ค่ะ โอ้โห โอ้โห คนละเครื่อง คนละเครื่อง คนโตไปไหนไม่รู้ โอ้โห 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 คนละเครื่อง อันนี้ก็เครื่องหนึ่ง อ้าว อีกคนหายไปแล้ว อีกคนไปแล้ว อีกคนไปแล้ว กลัว กลัวได้ออกกล้อง เอาสิคะ เอา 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 ปิดทำไมคะ อายกล้องเหรอคะ อายทำไม อายทำไมคะ อายทำไมคะ รอ รอ รอพี่กัฟ ฝากช่องออรุแฟมิลี่ด้วยนะคะ อุ๊ย ไม่ใช่ ออรุชาแนล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เอาสิคะ เอาสิคะ <laughs> เอา จะปิดทำไม